สนับสนุนรายการโดย PTT Group PTT Global Chemical ไทยออยล์ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันกับผมภูนาถคุณพลินนะครับ แล้วก็ Dr. Drvariety นะครับ แน่นอนครับ รายการ Variety สุขภาพดีๆ ที่มีแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างสม่ำเสมอนะฮะวันนี้ครับเรามาพูดกันเรื่องปัญหาสุขภาพอย่างหนึ่ง ซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นปัญหาที่ทุกคนเคยประสบกันจริง ๆ ไม่มากก็น้อย บางคนเป็นมากแบบสุดๆเลย ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะฮะซึ่งเจอแบบแรงๆอยู่หลายๆครั้งเลยทีเดียวพอเราพูดถึงอาการปวดศีรษะนะครับมีสารพัดสาเหตุรวมทั้งแม้แต่เรื่องของไมเกรนกันด้วย วันนี้เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันอย่างจริงจังกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมาอัปเดตกันกับแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆ ที่วันนี้เอามาฝากคุณผู้ชมกันก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้าง คลิกครับ
แอปพลิเคชันดีๆนะคะ ที่วันนี้ The Dr. Variety เอามาฝากคุณผู้ชม ก็คือเรื่องของการปวดศีรษะหรือว่าปวดหัวนั่นเองค่ะ การปวดศีรษะหรือปวดหัวต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสัญญาณเตือนค่ะ แต่จะเตือนกันด้วยความรักนะคะ เพราะว่าการปวดหัวค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกขยาดหรือว่าระอากับอาการนี้เต็มทีแต่ทราบไหมคะว่าอาการปวดหัวเป็นสัญญาณเตือนของร่างกายนะคะ เพื่อที่จะให้เรารู้ตัวว่าร่างกายได้เกิดภาวะที่ไม่สมดุลขึ้นแล้ว เครียดเกินไป ทำงานหนัก คิดมาก หรืออาจจะมีอาการผิดปกติของร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ซึ่งในทางการแพทย์นะคะ ได้มีการทำแบบสอบถามคน 100,000 คน ว่าแต่ละปีเนี่ยปวดหัวกี่คน คำตอบที่พบนะคะก็คือในจำนวนคน 100,000 คน มีคนปวดหัวประมาณ 80,000 คน ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 60 ล้านคน ประมาณได้ว่าจะพบว่าคนปวดหัวทั้งหมดมีถึง 48 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ และจากใน 200 คนที่เราเริ่มต้นที่ 100,000 คนนั้นนะคะ พบว่าเป็นเนื้องอกในสมองหรือมะเร็งเพียง 10 คนเท่านั้นค่ะ แค่นี้ก็สรุปได้แล้วนะคะว่า 1 ในแสนคนเรามีโอกาสจะพบผู้ที่ปวดหัว และกลายเป็นเนื้องอกในสมองหรือมะเร็งเพียง 10 คนเท่านั้น เรียกได้ว่าร้อยละ 0.0001 คนเท่านั้นค่ะ น้อยมาก แต่ก็ยังอันตรายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ปวดหัวและกลัวว่าจะเป็นเนื้องอกหรือมะเร็ง ใจชื้นได้ค่ะว่าไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ก็เรียกได้ว่าน้อยมากจริงๆ ส่วนผู้ชมที่เคยมีอาการเวียนศีรษะ สิ่งของรอบตัวหมุนกลางอากาศ เกิดอาการเวียนศีรษะหรือที่เรียกว่าบ้านหมุน อาการเหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นอาการเวียนศีรษะที่มากกว่าธรรมดา เพราะอาจจะมีความรู้สึกได้ว่าบ้านหรือสิ่งของที่เห็นอยู่หมุนรอบตัวได้ ผู้ที่เป็นจะมีความรู้สึกเสียอาการทรงตัว คลื่นไส้ และมีอาเจียนร่วมด้วย อาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเป็นครั้งแรกอาจจะตกใจค่ะ กังวลแล้วก็กลัวจะเป็นอัมพาต เว้นแต่บางคนเป็นจนเกิดความเคยชิน อาการแบบนี้ในผู้สูงอายุไม่เป็นอันตรายนะคะ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่อาจจะเป็นอาการนำของโรคร้ายอื่นๆ ส่วนที่มีอาการมึนๆงงๆ เวียนศีรษะเล็กน้อยหรือเมารถเมาเรือ ไม่จัดว่าเป็นอาการเวียนศีรษะและบ้านหมุนค่ะ
นี่แหละครับแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆนะครับเห็นไหมฮะว่าแอปพลิเคชันมีเยอะแยะหลากหลายมากอย่าโหลดแต่เกมเล่นกันนะฮะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญอย่ามองข้ามกันก็แล้วกันส่วนเรื่องของอาการปวดศีรษะนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้นะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามีคำถามจากคนดังมาด้วยครับมาดูซิว่าเป็นคำถามอะไรและจากคนดังคนไหนครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับผมมีคำถามนะครับคือว่า อยากถามเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดศีรษะครับว่าอาการปวดศีรษะเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็มีอาการปวดศีรษะแบบไหนบ้างแล้วก็อะไรบ้างที่ทำให้อาการปวดศีรษะของเรากำเริบขึ้นมานะครับ รบกวนตอบด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้ยปวดศีรษะ
ก็เป็นคำถามจากคุณเต๋อฉันทวิทย์ของเรานี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันช่วงหน้ากับคุณหมอคนดังนะครับตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ